เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกัน ก่อนอื่นเราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปี หกหก ลบ สี่สอง ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่จะรับต่อเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ หกพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันสองร้อยห้า บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันแปดสิบเก้า บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนไปเรื่อยๆเลย ตัวอย่างที่ ห้า ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเป๊ะ นะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต เรามาดูตารางนี้บ้างนะครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ถ้าส่งจำนวนปีตามนี้ก็ได้บำนาญตามนี้นะ แต่ต้องไปนับงวดดีๆนะครับ เราจะมานับจำนวนที่ เอ่อ เริ่มทำงานไม่ได้นะ เราต้องไปนับ จำนวนจริงที่มีการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ ถ้าขาดงวดใดงวดหนึ่งก็ไม่ได้นับงวดนั้นนะครับ อ่า ในตารางนี้จะมีจำนวน ปีอื่นๆนะครับ อย่างเช่นส่งมา สามสิบสาม ปีได้เงินบำนาญ หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้เงินบำนาญ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท ส่ง สามสิบ ปีได้เงินบำนาญ หกพันสามร้อยยี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ หกพันเก้าสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปี ได้เงินบำนาญ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้า บาท ส่งประกันสังคมมา มา ยี่สิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีได้เงินบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีได้เงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ